เบิ่งกันครับผมเป็นจั่งใดครับปลาเนี่ย บาดคนหนึ่งก็เต้นออก
เฮ็ด เฮ็ดโอ้
โอ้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 
ย
โอ้
สามตัว ออกเวิด
ที่จะเต้นออกเนาะโอ้ เต็มตะเบิ่งกันดีครับว่าเพิ่นสิยกใส่เนาะ ครับตาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผมสถานการณ์น้ำโอ้ย เอา
แรกไปไม่ได้จับตัว
โอ้
โอ้
ย
ยได้สองตัวมันจะเป็นกล่องแล้ว อ๋อเสียดายเนาะ สองตัวก็เป็นปลาอีหยังสมบูรณ์อ่ะ
เสียดาย
น้อย เสียดายจังวะ6 โมง 4 โมง
4 โมง
4:19
โอ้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 
เอานี่ปลาอย่างไรเด็ดเป๊ะไปโลด
โอ้ โอ้เต้นคักเนาะ ครับผมสวัสดีครับพบกับผมเป็ดอีสานในต่อยนะครับ วันนี้กลับมาพบพ้อกับบรรยากาศน้ำพองกันอีกคือเก่าครับผม ออกมาในช่วงที่น้ำลดแล้วนะครับ ลดลงหลายเติบแล้ว วันนี้ก็ออกมาในช่วงแรกนะครับ นี่ก็หาเลาะหลายหม่องครับมื้อนี้ปลาบ่ค่อยถือปานใดครับ เลยกลับมาเบิ่งน้ำพองนะครับ มียกสะดุ้งอยู่ผู้เดียวนะครับ น้ำบกเร็วคักเนาะครับ น้ำ ตะฟังกับพังลงอีก <laughs>
บวกไว้
ใกล้สิฮอดป่าอ้อยแล้วแต่ว่าอ้อย วนลงไปแถวหนึ่งน่ะเล่น
เออ
นะครับ ตะฟังพังนะครับปีนี้ตะฟังพังหลายเอา เบิ่งกันครับผมเป็นจั่งใดครับปลาเนี่ย บาดคนหนึ่งก็เต้นออก
เฮ็ด เฮ็ดโอ้
โอ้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 
ย
โอ้
สามตัว ออกเวิด
ที่จะเต้นออกเนาะโอ้ ให้มักกล้องเด้ออย่าตื่นกล้องเด้อป่า <laughs> เออ ให้มาหาวเต้น ถึกดีๆนะ นะครับหลังจากที่ลงไปทั้งเบิ่งทั้งเขื่อนนะครับทั้งเขื่อนป่าก็ เริ่มขึ้นมานะครับก็สิเป็น เปลี่ยนนะครับช่วงฤดูเนาะก็สิเป็นปลาซิวแก้วครับเริ่มขึ้นมา เพิ่นถืออยู่ทางใต้หลายอยู่ครับผม ทางเขื่อนเนาะตอนนี้น้ำอยู่เขื่อนก็อยู่ที่ เต็ม 100% แล้วครับ น้ำตัวนี้ลงไปก็สิประมาณ 110% นี่แหละครับผมแม่นนั่นคันมันเกินเนาะ ปีนี้ก็สิเกินบ่หลายเท่าใดครับ น้ำบกลงก็ถือว่าเร็วเติบนะครับ
โอ้ยคันคอแต่ กินยาพี่ อุ้ย
เอา
โอ้
โอ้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 
ย
อืมอืม
กินน้ำแรงอีหลีติละเป๊ก
อืม จังหวะมัน
พ่อ พ้นหนีก็ขึ้นบับเลย
เออขึ้นยามมื้อแลง
เอ้านี่พ้นไหวก็ขึ้นบับเลยแต่สนุก
นะครับรอบก่อนเป็นปลากดนะครับรอบนี้ครับเป็นปลาสอยนะครับปลาสอยขึ้นเนาะ
ปากขึ้นน้ำแรงเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่เห็นบ่อนนะมันนั่นว่าหวานนี่บ่อนนี่ นั่นดินั่นดิออกไปแล้วนั่นปิ๊ก
อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ปลาขึ้นยามมื้อแลงอีหลีอะ
ขึ้นน้ำแรงยังวะ
<laughs> นะครับ เขาออกมาช่วงแลงๆเนาะก็นั่ง เบิ่งสถานการณ์อยู่คราวหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ก็ถือบาทละตัวสองตัวเนาะ เห็นว่าปลามันเริ่มถึกแล้วก็เลยได้จับขึ้นมาถ่ายเบิ่งครับผม นะครับก็มีผู้หากินอยู่ นะครับแต่ว่าแถวๆนี้มัน อาจจะยังยกบ่ทันได้นะครับต้องน้ำบกหลายกว่านี้ก่อนทางใต้มันอาจสิยกได้แล้วนะครับ
โอ้ยตัวอีหยังซ่อนอยู่ทางใต้นี่ตัวบักใหญ่แต่มองเอาแม่
อืม
ได้มันก็หัวเสียงคือ
เสียบ
คือว่าไปจับเอาโลด โอ้โลกอีหลีว่ะ จับเอาก็สิหลุดออกเล่นเนาะ แหน่หน้ามาพอดีเลยสำรองพุ่นน่ะ หน้ามาพอดี <coughs> โอ้แหบคอ อาบน้ำยังมึงแรง <coughs> ตากพัดลมมาเป็นหวัดเลย เอาค่าบาทนี่มันถือนั่นดีเบิบ เบิดแล้วนั่นดี
แต่ปลาน้อย
เออเอาปลากระเดิดบ่เอาดอกร้อง แม่ปลากระเดิดคือปลาเข็งบุเนี่ย
ปลาขาวนาหรือมันปลาอันใด หรือมันเป็นขาวๆ
คือปลาเข็งนี่เรื่องนึง
<laughs>
เออสวย
นี่ครับคือบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับเสียงนกเสียง
โอ้ โห
นี่เนาะโอ้บรรยากาศ
ไอ้ไว้ว่าแหกแหกแหกเนาะ
บรรยากาศครับผม มื้อนี้ ท้องฟ้าสีงามนะครับ ฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝนมักสดใสเสมอครับผมของแท้ <coughs> น้ำพองเพิ่มความกว้างนะครับออกไปอีก ฝั่งนี้ก็ออกนะครับ ฝั่งทางพู้นนะครับก็เซาะ กินพื้นที่ไปเรื่อยๆครับผม
เอาไม่ยกลง น้ำมันก็ดีแล้ว
สองตัวครับผม เดี๋ยวไม่นานนะครับเบิ่งเตรียมเบิ่งอีกจักบาทนะครับ เริ่มค่ำละ กลับไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ บรรยากาศเริ่มมืด นะครับ เดี๋ยวแม่นนางก็ถามเบิ่งมื้ออื่นนะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ น้ำสิบกลงเร็วนะครับ หม้องนี้คือจั่งสิยกบ่ได้แล้วครับมื้ออื่น เตรียมตะเบิ่งกันดีครับว่าเพิ่นสิยกใส่เนาะ ครับตาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผมสถานการณ์น้ำโอ้ย เอา
แตกไปเนาะไม่ได้จักตัว
โอ้
โอ้ได้สองตัวแต่มัน
ย
อ๋อเสียดายเนาะ สองตัวก็เป็นปลาอีหยังสมบูรณ์อ่ะ
เสียดาย
น้อย เสียดายแต่ว่า แตกออกเลยเนาะ
เดี๋ยวไปนั่งกระแถมเบิ่งอีกจักบาทก่อนครับว่าเป็นจั่งใด มื้อนึงหั่น เหลือใจครับปลาเต้นออกหลายเดี๋ยวแถมอีกจักบาทครับผม ครับตาเบิ่งกันยาวๆไปจั่งซี้ก็ได้ครับผม
มันด่าก่อน ออกมานั่นกันมา
โอ้ยงอ
ปึ๊บ ปึ๊บ สามตัวครับผม นี่ครับ แต่นะครับผมกันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ